นักโบราณคดีขุดพบชุดเครื่องมือก่อไฟที่มีอายุกว่า เจ็ดพัน ปี นี่อาจเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีการก่อไฟในประเทศจีน มันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วบอกอะไรกับเราได้บ้าง มาดูกันครับ ที่นี่คือแหล่งโบราณคดีเฉาหยางกังในมณฑลเจียงซูประเทศจีน ทีมโบราณคดีได้ค้นพบอะไรที่น่าตื่นเต้น นี่เลยครับ ชุดเครื่องมือก่อไฟแบบโบราณ เครื่องมือนี้ประกอบไปด้วย สว่านไม้ที่ยาวกว่า หกสิบ เซนติเมตร และแท่งไม้ก่อไฟที่มีรอยไหม้สีดำเป็นวงกลมชัดเจน นักโบราณคดีบอกว่านี่คือหลักฐานที่ดีที่สุดของเทคโนโลยีจุดไฟยุคโบราณ ลองนึกภาพดูนะครับ ว่ามนุษย์เมื่อ เจ็ดพัน ปีก่อน ต้องใช้แรงหมุนสว่านไม้ไปมาจนเกิดแรงเสียดทานและทำให้เกิดประกายไฟ และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แผ่นไม้ก่อไฟนี้มีรอยบุ๋มเป็นวงหลายจุด แสดงว่ามีการใช้งานจริงมาหลายครั้ง แต่นี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือชิ้นเดียวที่พบ นักโบราณคดีพบเครื่องมือก่อไฟจำนวนมากในพื้นที่นี้ ซึ่งบ่งบอกว่าผู้คนที่นี่รู้จักการจุดไฟได้เอง โดยไม่ต้องรอไฟที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ไม้เป็นวัสดุที่ผุพังง่ายมาก แต่ชุดเครื่องมือก่อไฟนี้กลับอยู่รอดมาได้หลายพันปีในสภาพที่ดี นั่นเป็นเพราะอะไร คำตอบคือ พื้นที่นี้มีความชื้นสูง ซึ่งปกติจะทำให้ไม้เน่าเร็ว แต่สภาพแวดล้อมที่เป็นดินเหนียว กลับช่วยรักษาสภาพของเครื่องมือนี้ไว้ ซึ่งถือว่าโชคดีมากที่พวกเราได้เห็นมันในวันนี้นอกจากเครื่องมือก่อไฟ นักโบราณคดียังพบโบราณวัตถุกว่า สามพัน ชิ้น ทั้งเครื่องปั้นดินเผา เครื่องมือกระดูก รวมถึงซากสัตว์อีกมากมาย ในตำนานจีนโบราณเคยเล่าว่า มนุษย์ยุคแรกก่อไฟโดยใช้ไม้เสียดสีกัน และตอนนี้เรามีหลักฐานทางโบราณคดีที่ยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง การค้นพบนี้ทำให้เราเข้าใจว่ามนุษย์ยุคแรกใช้ชีวิตกันยังไง และก้าวไปไกลแค่ไหนในเทคโนโลยีการควบคุมไฟ